สวัสดีครับวันนี้มารีวิวเจ้า cbr 300 นะครับ ตัวนี้ปี สองพันสิบเจ็ด ครับผม เจ้า cbr 300 ตัวนี้ปี สองพันสิบเจ็ด ครับ เป็นรถเดิมๆครับจะมีตัวนี้เสริมขึ้นมาครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูฟังก์ชันนะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นฟังก์ชันเจ้า cbr 300 นะครับ อ่า ก่อนอื่นเลยครับ ตัวนี้ด้านซ้ายครับจะเป็นไฟสูง ไฟสูงต่ำครับผม แล้วก็จะมีไฟ shift light ตรงนี้ครับ ไฟ shift light จะดูด้านซ้ายครับ มีไฟ shift light แล้วก็มีแต่ มีแต่มีปุ่มไฟเลี้ยวซ้ายขวาครับ จะอยู่ฝั่งนี้ ฟังก์ชันจะมีประมาณนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวปิดสัญญาณพวกระบบไฟ เปิดก็เป็นพวกเปิดระบบหัวฉีด แล้วก็จะมีพวกสตาร์ทเครื่องครับ สตาร์ทเครื่องก็ยังปิดเปิดตัวนี้ได้ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ พวกฟังก์ชัน ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเสริมครับ ตัวดันโซ่เสริมเวลาโซ่หย่อนอะไรประคองโซ่ไว้ครับยางขอบไซส์ยางก็ ร้อยสี่สิบทับเจ็ดสิบขอบสิบเจ็ด ตัวนี้เป็นยางธรรมดาครับ ยางดูโล standard เป็นท่อเดิมครับ อันนี้ปีสองพันสิบเจ็ดครับ ประมาณนี้ครับ เป็นรถสีเดิมๆ กระจกก็ดัดแปลงใส่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ